สวัสดีท่านผู้ชมชาว Thailand เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็มาเปิดคลิปกันบริเวณกลางน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแอดมินกำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ เอาไม่ใช่แล้วนะครับ วันนี้แอดมินมาเปิดคลิปกันบริเวณสถานที่ที่ไม่ค่อยอยากคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ ปกติแอดมินก็จะไปเปิดคลิปกันบริเวณสถานีครับ แต่วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่นี่เลยครับ สะพานจุลจอมเกล้านะครับ หรือว่าที่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวอำเภอพุนพินครับ เรียกกันว่าสะพานโค้งนะครับ โดยสะพานจุลจอมเกล้าเป็นสะพานที่มีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในเส้นทางรถไฟสายใต้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่สร้างข้ามแม่น้ำตาปีในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยตัวสะพานนะครับประกอบไปด้วยเหล็กสามช่วงนะครับ ได้แก่ช่วงที่หนึ่งช่วงนี้นะครับ ช่วงที่สองที่แอดอยู่และช่วงที่สามช่วงสุดนู้นเลยนะครับ โดยความยาวรวมของทั้งสะพานมีทั้งสิ้นประมาณ สองร้อย เมตรครับ และได้มีการเปิดเดินรถใช้สะพานนี้เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ โดยสะพานจุลจอมเกล้าเป็นทั้งสะพานรถไฟและสะพานรถยนต์ ในภายหลังได้สร้างสะพานรถยนต์ขึ้นมาใหม่ทางด้านซ้ายนี้เลยนะครับ โดยจะเป็นสะพานรถยนต์ที่มีชื่อว่าสะพานจุลจอมเกล้าสองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของสะพานจุลจอมเกล้าสะพานแห่งนี้เลยนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ช่วงสมัยของสงครามโลกครั้งที่สองพอดีนะครับ ในช่วงสมัยนั้นทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำตาปี หรือว่าสะพานจุลจอมเกล้านี่เองนะครับ ซึ่งก็ทำการเป็นตั้งจุดฐานทัพทหารญี่ปุ่น และเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการลำเลียงไปสู่มาลายู เพื่อเดินทางไปยังพม่าและสิงคโปร์นะครับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ใช้เครื่องบินแบบ บี ยี่สิบสี่ บรรทุกระเบิดมาทำลายสะพานแห่งนี้นะครับ มาถึงสองครั้ง แต่ว่าครั้งแรกนี่ไม่สามารถทำลายลงได้นะครับ ครั้งที่สองจึงใช้โซ่ผูกร้อยระเบิดเป็นพวงนะครับ ทำลายทิ้งจนสะพานหักลงสู่ลำน้ำตาปีนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้สงบลงครับ รัฐบาลจึงได้ว่าจ้างบริษัทจากประเทศอังกฤษครับ มาทำการซ่อมแซม สะพานจุลจอมเกล้าแห่งนี้นะครับ พร้อมทั้งเปลี่ยนรูปสะพานทรงโค้ง มาเป็นสะพานแบบเหลี่ยมนะครับ โดยในปัจจุบันถึงแม้ว่าตัวสะพานจะเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคน อำเภอพุนพินนะครับ ก็ยังเรียกสะพานแห่งนี้ว่าสะพานโค้ง โดยก็จะออกแบบเป็นสะพานเหลี่ยม รูปทรงเดียวกับสะพานพระรามหกเลยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสาม ช่องทางในการสัญจรนะครับ ได้แก่ช่องทางที่หนึ่งจะเป็นช่องทางรถไฟ ช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางของรถยนต์นะครับ และช่องทางที่สามก็จะเป็นช่องทางคนเดินนะครับ โดยใช้เวลาในการซ่อมเป็นเวลา หก ปีนะครับ จึงจะแล้วเสร็จ รัชกาลที่เก้าจึงพระราชทานนาม ให้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ว่าสะพานจุลจอมเกล้า และได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ยังใช้งานจนมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้เลยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่อายุการใช้งานมาถึง ห้าสิบ ปีนะครับ จึงต้องมีการ จำกัดน้ำหนักยวดยานที่วิ่งผ่านบนสะพานนี้โดย ห้ามรถบรรทุกสิบล้อวิ่งผ่าน ประกอบกับปริมาณการจราจรก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ตามความเจริญเติบโตของเมือง ทำให้สะพานเดิมสะพานนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ รองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นได้อย่างเพียงพอนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ได้มีการสร้างสะพานจุลจอมเกล้าใหม่ขึ้นอีกหนึ่งสะพาน สำหรับให้ยวดยานพาหนะต่างๆ รวมทั้งรถสิบล้อ สามารถสัญจรได้รวดเร็วสะดวกและปลอดภัยนะครับ เพื่อเป็นการทดแทนสะพานจุลจอมเกล้าเดิม และก็ได้มีพิธีเปิดการจราจรเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่นะครับสะพานนี้ครับจะเป็นสะพานใหม่ ซึ่งก็ใช้เฉพาะรถยนต์นะครับ รถจักรยานยนต์ ก็ถือว่าเป็นประวัติคร่าวๆสำหรับสะพานจุลจอมเกล้านะครับ ไปดู ทางฝั่งด้านนี้กันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ แหมสวยงามจริงๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสะพานนี้จะสร้างมาถึง หกสิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็ยังมีความสง่างามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวลักษณะของสะพานก็มีความคล้ายคลึงกับสะพานพระรามหกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชม ขบวนที่จะทำขบวนผ่านกันเลยนะครับ ขณะนี้ขบวนรถสินค้าวันที่เจ็ดสองสอง ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อกำลังทำขบวนผ่านสะพานจุลจอมเกล้าครับ วันนี้ทำขบวนโดยรถจักร จี เอ มีหูนะครับมิกกี้เมาส์ แอร์ด้วยนะครับหมายเลขสี่ห้าห้าสามครับ เสียงไพเราะจริงๆเลยนะครับ โอ้วันนี้มีแคบเหล่าพ่วงมาด้วยนะครับ ที่สำคัญยังมีรถจักรพ่วงท้ายนะครับ ยาวเหยียดจริงๆนะครับวันนี้ขบวนเจ็ดสองสอง มีทั้งรถปูนนะครับรถบสล รถบชตรถ แคบเปล่าครับแล้วก็ ยังมีรถจักรหมายเลขสี่สองหนึ่งสามพ่วงท้ายไปด้วยครับ สวยงามจริงๆนะครับทำขบวน ข้าม สะพานจุลจอมเกล้าผ่านแม่น้ำตาปีนะครับนี่นะครับ แหมบรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับบรรยากาศเช้าๆ ขณะนี้มีขบวนรถด่วนที่แปดห้ากรุงเทพนครศรีธรรมราช กำลังทำขบวนผ่านสะพานจุลจอมเกล้านะครับ วันนี้ทราบข่าวว่ามีรถชั้นสามปรับอากาศปชสปนะครับพ่วงมาด้วยครับเดี๋ยวมารับชมกันเลย นี่ครับชั้นสามปรับอากาศครับ โอ้โหไปแล้วนะครับ เข้าโค้งเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับลำไป สวยงามครับ วันนี้ช้ามาเล็กน้อยครับแค่ประมาณ ยี่สิบห้านาทีนะ เราก็ย้ายที่ทำการกันสักหน่อยนะครับ มายังบริเวณป้อมด้านใต้ครับ สถานีสุราษฎร์ธานีครับ ที่กั้นกำลังลงนะครับ ซึ่งทางการสถานีสุราษฎร์ธานีก็ได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า ออกแล้วนะครับ มาแล้วนะครับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ไปถ่ายบนบริเวณสะพานจุลจอมเกล้าก็พบว่าขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า มีการพ่วงชั้นสามปรับอากาศมาด้วยนะครับ โดยจะอยู่ในคันที่สามครับนี่นะครับชั้นสามปรับอากาศแม่แสงสาดส่องสวยงามจริงๆเลยนะครับ แถมมีวชทมาสองคันเลยนะครับ รถนั่งชั้นโทหรือว่าชั้นสองครับตัดโค้งได้สวยงามจริงๆเลยนะครับ ออกไปแล้วครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีทำขบวนเข้าสู่สถานีปลายทางในชานชาลาทางที่สามครับ วันนี้มาสามคันนะครับ สามคัน โดยคันนำก็จะเป็นแดวูหมายเลข สองห้าสี่สี่ นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถด่วนพิเศษอิศราท่านจอดอากาศที่ สามเก้า ได้นำท่านมาถึงปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารโปรดใช้และบริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟไทยมีโอกาสเรียกใช้ท่านอีกขอขอบคุณค่ะ
ขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีใน ชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ วันนี้ได้รถใหญ่ทำเลยนะครับฮิตาชิ หมายเลข สี่ห้าศูนย์หก นะครับทางขบวน สี่สี่ห้า วันนี้ แม่วันนี้ฮิตาชิฟุ้งฟิ้งทำขบวน สี่สี่ห้า เลยนะครับ
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี เชิญผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี
การโดยสารก็พอสมควรนะครับ
ก่อนท่านลงจากขบวนรถไปตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่สี่ห้า แล้วส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please
ทราบสวัสดีครับ
Surat Thani Station Surat Thani Station Passenger platform number one. The local train number four four five from Chumphon to Hat Yai.
การโดยสารพอสมควรนะครับเพราะว่า
Passenger platform number one.
วันนี้เป็น
Thank you.
วันเสาร์แห่งชาตินะครับก็เลยมีผู้โดยสารมาใช้ การเดินทางด้วยรถไฟพอสมควรครับ นี่นะครับใช้ฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์หก สีฟุ้งฟริ้งเลยนะครับ ได้เวลาปล่อยพอดีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยรถท้องถิ่นยี่สิบสี่สี่ห้า
แหมจังหวะดีจริงๆครับ
รับส่งโดยสารจากสถานีชุมพรไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาวัวควายเป็นสถานีถัดไป และจะส่งผู้โดยสารทุกๆสถานีและป้ายหยุดรถตลอดปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางและหวังอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
ได้เวลาปล่อยขบวนสี่สี่ห้า จากสถานี ไปแบบนิ่มๆนะครับวันนี้
และส่งผู้โดยสารที่สถานีไชยา ท่าชนะ ละแม
ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
สุราษฎร์ธานีกรุงเทพออกจากสถานีครับ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าจะเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้พบกันอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
วันนี้ใช้แดวูหอมสองห้าสาม สองห้าสองสามนะครับ รถออกวาระใหม่ๆทำขบวนครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอรอใครมาดูกันนะครับ ไม่ไปมานะ ไม่ไปไม่ไป วันนี้พี่ปุยนะครับ พี่ปุยรถไฟ เอฟ ซี ขบวนออกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพครับ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ